ย้อนคลิปน้องไข่เน่า เปิดใจก่อนโดนจับหลังทำคลิปบนโลกออนไลน์ ย้อนคลิปน้องไข่เน่า เปิดใจหลังทำคลิปบนโลกออนไลน์ เผยสาเหตุที่ทำให้ครอบครัวเกิดการยอมรับ จากที่ตอนแรกต่อต้านสั่งให้เลิกทำ กำลังเป็นที่จับตามองเป็นอย่างมากสำหรับน้องไข่เน่า ดาวบนโลกออนไลน์ หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์จ่อเอาผิดฐานพรบคอมพิวเตอร์ และความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา ขณะเดียวกัน แม้ว่าดาวบนโลกออนไลน์ อย่างน้องไข่เน่าได้มาเคลื่อนไหวผ่านทวิตเตอร์ โดยระบุว่า คือหนูยังอยู่ดีนะคะ ขอบคุณที่ห่วงหนูกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลย คือสำหรับนักข่าวที่ลงข่าวมั่ว คือมีหมายเรียกมาจริง แต่เรียกไปเป็นพยานค่ะ ไม่ได้เป็นผู้ต้องหา คือสิ่งที่หนูไปให้ปากคำกับตำรวจ สวนทางกับที่นักข่าวเอามาลง ฮ่าฮ่าฮ่า คิดเอาละกัน แล้วก็ขำอีก ขอบคุณกำลังใจด้วยนะ ทว่าต่อมานั้นพลตำรวจโทกรชัย คล้ายคลึง เปิดเผยกับคมชัดลึกว่า บัญชาสอท.สืบสวนขยายผลหาผู้กระทำความผิด นอกจากนี้ยังเคยไปออกรายการรายการหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่ระบุว่าอยู่ระหว่างดำเนินการสรุปเรื่องการเรียกตัวมาดำเนินคดีต่อไป สำหรับน้องไข่เน่าบอกว่าการทำในลักษณะนี้ ซึ่งที่ต้องแลกมาด้วยนั้นคือชื่อเสียงของเธอ นอกจากนี้เธอยังได้พูดถึงครอบครัวด้วยว่า หลังทราบว่าเธอทำเช่นนี้ ทีแรกคนที่บ้านก็ไม่ยอมรับ ครอบครัวขอร้องให้เลิกทำหลายครั้ง แต่เมื่อเธอได้พิสูจน์ว่าการทำเช่นนี้สามารถมีรายได้ดูแลตัวเองได้ ทางบ้านจึงเกิดการยอมรับในเวลาต่อมา สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ